Kick.
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจคนเปลี่ยนดวง Travel Channel ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับพี่หมออีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนะคะ ก็พี่หมอก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคนเปลี่ยนดวง Travel Channel ของเรากันอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะ มาค่ะ วันนี้กับคำถามที่ถามมันเข้ามามากเลยว่าเมื่อไหร่พี่หมอจะถามคำถามนี้สักทีนะคะ Pick a Card วันนี้ของเราก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุดอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุด เมื่อตั้งจิตอธิษฐานให้ดีค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุด เมื่อตั้งจิตอธิษฐานดีๆแล้ว ก็เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่าที่ผ่านมานั้นเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสเหลือเกินค่ะ เหมือนโดนทดสอบ เหมือนโดนทดสอบจากเบื้องบน เราต้องอยู่แบบเงียบๆหลบๆซ่อนๆ หรือปัญหาสภาวะที่มันอึดอัดอึมครึมจิตใจ เขาบอกว่าในปีหน้านี้เนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เปลี่ยนแปลงอดทนต่อความทุกข์อดทนต่อความเจ็บปวด รับรองเลยว่าด้วยความที่เป็นคนจิตใจดีของคุณนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานผล หรือว่าประทานปาฏิหาริย์ให้กับคุณแน่นอน คุณร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของปาฏิหาริย์มานานมาก แต่ว่าก็ยังไม่ถึงจังหวะเวลาสักที ต้องชดใช้กรรมหรือว่าวิบากกรรมก่อนค่ะ แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะมาถึงเนี่ย บอกเลยว่าปาฏิหาริย์เกิดแน่นอนค่ะ ใครที่คิดสิ่งใดไว้ก็จะสำเร็จ ให้คิดเป็นเรื่องความเจ็บปวดครั้งเก่าก่อนเป็นบทเรียน ใช้ความจริงใจ ใช้ความจริง หรือใช้ความพิสูจน์ความจริงใจทั้งหมดที่มี แล้วทำตนปฏิบัติตนให้เขาเรียกว่าดีที่สุด ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ตามคำมั่นสัญญา ตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเคยให้กับตัวเอง รับรองเลยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ปาฏิหาริย์ย่อมเกิดกับคุณผู้เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งแน่นอนค่ะ ยินดีด้วยจริงๆจ้า สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ในกองที่สองค่ะ บอกเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่หมอจะบอกว่าคุณติดสินบนค่ะ ขยันบนเหลือเกิน ขยันติดเหลือเกิน ถ้าเริ่มต้นเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แล้วเนี่ย พี่หมอแนะนำให้ไปทำบุญทำสังฆทาน แล้วก็เขาเรียกว่าแก้สินบนซะ อันไหนจำได้จำไม่ได้ก็ดีให้ไปแก้สินบนซะนะคะ เพราะว่าการเริ่มศักราชใหม่ศกใหม่ในปีหน้านี้เนี่ย ถ้าคุณแก้ถ้าคุณเขาเรียกว่าเคลียร์สินบนได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานโอกาส จะประทานเขาเรียกว่าความสดชื่นสดใส ช่องทางต่างๆก็จะเข้ามาเอง ก่อนหน้านี้เนี่ย คุณมีแบบบนบนบานศาลกล่าวไว้เยอะ สองเลยคือคุณทนกับสภาวะปัญหาบางทีแยกไม่ออกว่า จริงๆแล้วคือเจ้ากรรมนายเวร หรือจริงๆแล้วคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบทำให้คุณเจ็บปวดขนาดนี้ แต่พี่หมอบอกเลยว่าใครที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ มีติดสินบนแน่นอน มีติดสินบนที่แบบควรจะรีบแก้ด้วยซ้ำนะ ปีหน้าฟ้าใหม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางแน่นอนค่ะ อย่างน้อยๆก็มีช่องทาง อย่างน้อยๆก็มีทางออก สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนาะ มันหมายถึงบททดสอบของชีวิตแบบหนึ่งเลยค่ะ ขอเยอะท่านให้แล้วก็จำไม่ได้ รักษาสัจจะค่ะ คำว่าการรักษาสัจจะคือสิ่งที่ดี แล้วก็สิ่งที่ควรยึดมั่นที่สุดสำหรับคุณค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ในกองที่สามค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ บอกได้เลยว่ายังจะเป็นปีแห่งบททดสอบอีกปีหนึ่งค่ะ ชีวิตก็ต้องขับเคลื่อนต่อไป ไม่ว่าข้างหน้าทางข้างหน้าจะมีปัญหา หรือว่าไม่ว่าทางข้างหน้าจะมีมรสุมแค่ไหน คุณยังต้องทดสอบตัวเอง คุณยังต้องผ่าน คุณยังต้องไปต่อ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่า คุณชีวิตมันจะต้องดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายหรือดี ให้ตั้งมั่น ให้เข้มแข็ง ให้หนักแน่นให้มากค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ในกองที่สาม ค่อนข้างจะเป็นปีแห่งบททดสอบที่โหด โหดมากพอสมควร ปัญหาจากเที่ยวที่แล้ว ครั้งที่แล้ว ปีที่แล้วยังมีอยู่ ปีหน้าก็ยังเจอปัญหาอีก พี่หมอแนะนำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเลยว่าอาจจะต้องมีการสวดมนต์ บวชชีพราหมณ์ หรือว่าเขาเรียกว่าต้องทำเขาเรียกว่าความสงบจิตสงบใจ ต่อสู้ต่อไป ไม่ว่ายังไงชีวิตต้องไปต่อ ดำเนินชีวิตต่อไป หน้าที่คือหน้าที่ ปัญหาส่วนปัญหา หน้าที่อะไรก็ต้องรับผิดชอบให้ดีที่สุดสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สาม เป็นปีแห่งการทดสอบ บอกเลยว่าฟ้าหลังฝนก็ยังสวยงามเสมอ มีโอกาสดีๆแน่นอน เพียงแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ อดทนให้มากค่ะ คุณจะได้เจอสิ่งที่หวังสิ่งที่สดใสในรออยู่ในภายภาคหน้าแน่ๆ แต่ตอนนี้ขอแค่ดำเนินชีวิตต่อไป ตั้งหลักตั้งมั่นด้วยความจริงใจและความสุขค่ะ แล้วก็ความถูกต้องเนาะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะ อดทนอีกนิดจ้า ก็จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับ คอนเทนต์ที่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณบ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะบอกกันไปหมดแล้วนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะพี่หมอก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตรงนี้เลย แปะลิงก์แปะเพจไว้ให้เรียบร้อยแล้วข้างล่างนี้เลยนะคะฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ให้กำลังใจเพจคนเปลี่ยนดวง Travel Channel ของเราด้วยนะคะ ครั้งต่อไปใครที่อยากจะให้พี่หมอทำนายเรื่องอะไร pick a card เรื่องอะไร pick a deck เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่หมอก็จะนำมา ทำนายให้อีกในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า